ทีนี้ไปดูกันต่อในเรื่องของเดือนรอมฎอนนะครับทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 มอบอินทผลัมสนับสนุนการปฏิบัติศาสนกิจเดือนรอมฎอนชาวไทยมุสลิมในพื้นที่นะครับพร้อมเข้มงวดมาตรการตามแผนรักษาความปลอดภัยครับ พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 เป็นประธานมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลารวมถึงส่วนปฏิบัติการพิเศษนำเครื่องอุปโภคบริโภคที่ใช้ในการละศีลอดนะครับและก็นำความปรารถนาดีไปยังผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ครับ
ส่วนเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ระบุว่าขณะนี้ได้มีการดำเนินการตามแผนรักษาความปลอดภัยพร้อมกำชับกำลังพลให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะการปฏิบัติงานจุดตรวจจุดสกัดและเน้นย้ำให้บริการอำนวยความสะดวกประชาชนตลอดห้วงเดือนรอมฎอนค่ะ